สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
สื่อต่างประเทศรายงานว่าการจัดส่ง iPhone จากอินเดียไปยังสหรัฐได้พุ่งแรง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ตามข้อมูลจากออมเดีย ซึ่งเป็นบริษัทวิเคราะห์ด้านตลาดเทคโนโลยีได้ระบุว่าจำนวน iPhone ที่จัดส่งจากอินเดียไปยังสหรัฐในเดือนเมษายนอยู่ที่ราว สาม ล้านเครื่อง เทียบกับจำนวนที่จัดส่งจากจีนในช่วงเวลาเดียวกันเหลือเพียง เก้าแสน เครื่องเท่านั้น สะท้อนให้เห็นถึงมาตรการเชิงรุกของ Apple เพื่อรับมือนโยบายเก็บภาษีนำเข้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อจีน ซึ่งเป็นประเทศที่ Apple ใช้เป็นฐานการผลิต iPhone เป็นส่วนใหญ่ ทั้งนี้อินเดียยังแซงหน้าจีนในด้านจำนวนการจัดส่ง iPhone ไปยังสหรัฐในเดือนมีนาคมอีกด้วย โดยการเพิ่มขึ้นดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนที่นายทรัมป์จะประกาศใช้มาตรการภาษีตอบโต้ครั้งแรกในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแม้ว่าการพุ่งขึ้นของการจัดส่ง iPhone จากอินเดียในเดือนมีนาคมและเมษายนนั้นจะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของห่วงโซ่อุปทานของ Apple แต่การเติบโตดังกล่าวคาดว่าจะชะลอตัวลงในช่วงเวลาที่เหลือของปี อย่างไรก็ตามความต้องการ iPhone ในสหรัฐอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านเครื่องต่อไตรมาส โดยคาดว่าอินเดียจะสามารถผลิตได้ถึงระดับนั้นภายในปี สองพันยี่สิบหก อีกด้วย